ได้มันก็ขาว
ငါတို့လည်းများများဓာတ်ပုံရိုက်ပေးနော်
ได้มันก็ขาว
เลือกดูก่อนได้นะคะ ใบละยี่สิบบาทสามสิบบาทเลยค่ะ ใบเล็กยี่สิบบาทค่ะใบใหญ่สามสิบบาทนะคะ เลือกดูก่อนได้นะคะ กระทงค่ะใบละยี่สิบสามสิบค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้สวยไหม
กระทงไหมคะยี่สิบบาทสามสิบบาทเลยค่ะ
ได้ค่ะเปลี่ยนได้เลยค่ะ
เลือกดูก่อนได้ทุกลายเลยนะคะ
ยี่สิบสามสิบเลยค่ะ แกงแล้วเสียบไม่ได้เว้ย
นั่นไงที่จุดไฟ เจ้าคุณของท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะ นะครับพี่น้อง นะครับ โยมไม่ทิ้งวัดวัดไม่ทิ้งโยมโดยมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับมามอบให้กับพระสิงห์
หนูนับตังค์ก่อน ไปข้างหน้าหน่อย
ท่านเจ้าวาดนะครับท่านก็แจก
สี่สิบรับตังค์ไหม
นะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็จัดศูนย์พักคอย นะครับได้รับความเมตตาจากพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะ
อ่านว่า
ที่เป็นเจ้าภาพนะครับ
สี่สิบสี่สิบนะคะใส่ตู้เลยค่ะ
นำหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณแทนท่านเจ้าวาดด้วยนะ
สี่สิบนะคะตรงนี้สี่สิบนะคะ อ่าปัจจัยใส่ตู้เลยค่ะปัจจัยใส่ตู้เลยค่ะ อ่าสี่สิบบาทนะคะสี่สิบบาท
ในโบสถ์มหาอุดนะครับที่ประดิษฐานโดยท่านอดีตเจ้าวาดสามรูปสามองค์นะพี่น้องที่เคยปิดทองมาปิดทองทุกปีบางท่านยังไม่เคยมาปิดทองเอ๊ะปิดทองมาหลวงพ่อดำแล้วเราพระพุทธจำลองแล้วนะครับปิดทองหลวงพ่อโสธรแล้วเอ๊ะในโบสถ์มหาอุดนะนะครับอดีตเจ้าวาดที่สิงห์ที่ไหนที่ด้านขวามือนะครับที่ด้านขวามือ นะ ทุกผู้เทียนทองภาษาอะไรก็ใช้ทองคำเปลวแท้ชุดละยี่สิบบาทนะทำบุญกัน
ว่าน่าจะมีคนเยอะกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืมนะครับโควิดมันยังไม่หมด
ถ่ายรูป
ถ่ายหน่อยถ่ายเอาถ่ายเอา เอาคลิปเอาถ่าย ถ่ายแบบถ่ายปกติไม่มีวิดีโอ